หน่วยที่ 3 สถานะของไทยกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ตอนที่ 3.1 แนวคิดทั่วไปและสถานะของไทยก่อนสมัยปัจจุบัน แนวคิด 1. แนวคิดการพัฒนาสังคมไทยก่อนการปรับประเทศเข้าสู่ยุคใหม่ จะใช้อธิบายด้วยแนวคิดวิวัฒนาการ แนวคิดแบบพื้นบ้านดั้งเดิม แนวคิดทางพระพุทธศาสนา ผสมผสานกับแนวคิดแบบเทวราชา เพื่อใช้เครื่องมือในการบริหารปกครองบ้านเมือง ส่วนแนวคิดการปรับปรุงประเทศตามแบบสมัยใหม่ มีความสำคัญต่ออธิบายการกำหนดสถานะของไทยในช่วงของการปรับตัวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 7 2. สถานะของไทยก่อนการปรับปรุงประเทศเข้าสู่สมัยใหม่ ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงการทางการเมือง การปกครอง การขยายอาณาจักร การติดต่อกับต่างประเทศ การค้าขาย การรับวิทยาการและเทคโนโลยีใหม่ๆ จากภายนอก ส่งผลให้สถานะของพระมหากษัตริย์ทรงมีอำนาจ มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง และได้รับการยอมรับจากต่างชาติทั้งในเอเชียและโลกตะวันตก 3. สถานะของไทยสมัยการปรับปรุงประเทศเข้าสู่สมัยใหม่ ส่งผลให้เกิดการปฏิรูปประเทศตามแบบตะวันตก ในการเมืองการปกครองแบบรัฐชาติ การปรับเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบตลาด การปรับเปลี่ยนสังคมและวัฒนธรรมด้วยการยกเลิกระบบไพร่และทาส การรับวิทยาการใหม่ๆ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากตะวันตก และการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้เพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจและการค้าของประเทศ เรื่องที่ 3.1.1 แนวคิดทั่วไปและความสำคัญในการกำหนดสถานะของไทย กิจกรรม 3.1.1 แนวคิดทั่วไปมีความสำคัญต่อการกำหนดสถานะของไทยอย่างไร แนวตอบกิจกรรม 3.1.1 แนวคิดทั่วไปได้แก่ แนวคิดวิวัฒนาการ แนวคิดแบบพื้นเมืองเดิม หรือแนวคิดวิญญาณนิยม แนวคิดธรรมราชา แนวคิดเทวราชา และแนวคิดการทำให้เป็นสมัยใหม่ หรือการทำให้ทันสมัย มีความสำคัญต่อการกำหนดสถานะของไทยในยุคสมัยต่างๆ เช่น ด้านสถานะของพระมหากษัตริย์ ตามคติเทวราชา พระมหากษัตริย์ทรงมีฐานะเป็นสมมติเทพ ซึ่งเป็นสถานะที่สูงกว่ามนุษย์ทั่วไป ทรงมีสถานะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เจ้าชีวิต และผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และดำรงสถานะที่มั่นคง ยืนยาวมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มาจนถึงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยในพุทธศักราช 2475 เป็นเวลานานกว่า 600 ปี เป็นต้น เรื่องที่ 3.1.2 สถานะของไทยก่อนการปรับปรุงประเทศเข้าสู่สมัยใหม่ กิจกรรม 3.1.2 1. ดินแดนประเทศไทยก่อนสมัยสุโขทัยมีวิวัฒนาการความเจริญมาอย่างไร 2. ผู้ปกครองไทยก่อนยุคปรับปรุงประเทศเข้าสู่สมัยใหม่มีสถานะอย่างไร แนวตอบกิจกรรม 3.1.2 1. ความเจริญในดินแดนประเทศไทยตามแนวคิดวิวัฒนาการตามลำดับ คือ การเปลี่ยนแปลงจากสังคมล่าสัตว์ เก็บของป่าและจับสัตว์น้ำ อาศัยอยู่ในถ้ำในสมัยหินเก่าและหินกลาง เมื่อถึงสมัยหินใหม่ มนุษย์มีความชำนาญในการใช้เครื่องมือสำริดและเหล็ก ผู้คนมีการตั้งถิ่นฐานถาวร ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จากการปลูกพืชแบบหยอดหลุม ในระยะแรกเป็นการไถหว่านด้วยแรงคนหรือสัตว์ ในยุคโลหะมนุษย์มีความชำนาญในการใช้เครื่องมือสำริดและเหล็กตามลำดับ กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นสังคมเมือง มีผู้ปกครองรัฐหรือแว่นแคว้น มีสถานะเป็นพระราชาหรือกษัตริย์ปกครองที่มีอำนาจสูงสุดของแว่นแคว้นนั้นๆ 2. ผู้ปกครองมีตำแหน่งเป็นขุนหรือพ่อขุน มีสถานะเป็นพ่อปกครองลูกและธรรมราชาในสมัยสุโขทัย และมีสถานะเป็นเทวราชาผสมผสานกับธรรมราชาในสมัยอยุธยาเป็นต้น จนมาถึงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยในพุทธศักราช 2475 เรื่องที่ 3.1.3 สถานะของไทยสมัยการปรับปรุงประเทศเข้าสู่สมัยใหม่ กิจกรรม 3.1.3 สถานะของไทยสมัยการปรับปรุงประเทศหลังพุทธศักราช 2398 มีการปรับเปลี่ยนด้านใดบ้าง แนวตอบกิจกรรม 3.1.3 สถานะของไทยหลังการเปิดประเทศในพุทธศักราช 2398 แล้วได้ส่งผลให้เกิดการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ ตามแบบตะวันตก ได้แก่ การปฏิรูปการเมืองการปกครอง เป็นแบบรัฐชาติ การปรับเปลี่ยนระบอบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมเข้าสู่การค้าเสรีหรือระบบการตลาด การปรับเปลี่ยนสังคมและวัฒนธรรมด้วยการยกเลิกระบบไพร่และทาส การรับวิทยากรใหม่ๆทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากตะวันตก ด้านการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ การค้า รวมทั้งการปรับเปลี่ยนด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการสร้างทางคมนาคมรถไฟและถนนแบบใหม่ และการสร้างอาคารบ้านเรือนตามแบบตะวันตก โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร มีการปรับปรุงถนน สะพาน และสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆ อันเป็นเอกลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงประเทศให้ก้าวหน้าตามแบบสมัยใหม่ ทำให้สถานะของไทยเป็นรัฐชาติภายใต้การปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น อินเดีย พม่า และมาลายู ได้ตกเป็นอาณาจักรนิคมของอังกฤษ เขมร ลาว และเวียดนาม ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส สถานะของประเทศไทยจึงโดดเด่นในฐานะเป็นประเทศเอกราช ตอนที่ 3.2 สภาพการต่างๆของไทยสมัยปัจจุบัน แนวคิด 1. สภาพการทางการเมืองการปกครองของไทยหลังพุทธศักราช 2475 เป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่พฤติกรรมทางการเมืองการปกครองที่เกิดขึ้นยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ จึงเรียกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบหรือประชาธิปไตยแบบมีตำหนิ 2. สภาพการทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของไทยหลังพุทธศักราช 2475 เศรษฐกิจไทยมีลักษณะเป็นแบบผสมที่ค่อนข้างไปทางทุนนิยมเสรี โดยรัฐดำเนินการด้านรัฐวิสาหกิจที่เป็นสาธารณูปโภคพื้นฐาน ทุนนิยมโดยรัฐและเอกชนมีอิสระในการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีลักษณะเป็นทุนนิยมเสรีจากแผนพัฒนาฉบับที่ 12 ที่มุ่งยกระดับศักยภาพการแข่งขันและการหลุดพ้นจากประเทศที่มีรายได้ปานกลางสู่รายได้สูงนั้นยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะเศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำสุดในรอบ 22 ปีที่ผ่านมา ส่วนสภาพสังคมไทยก็มีความไม่เท่าเทียมกันของคนในสังคม และมีความแตกต่างด้านรายได้และความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนสูงในปัจจุบัน 3. สภาพการทางเทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยหลังพุทธศักราช 2475 รัฐบาลให้ความสำคัญกับการศึกษาทางวิทยาการและเทคโนโลยีมากขึ้น ส่วนสภาพทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเริ่มประสบปัญหากับการลดลงของทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อมขาดความสมดุล ส่งผลให้เกิดมลพิษต่างๆ ทั้งทางน้ำ ทางบก และทางอากาศ เรื่องที่ 3.2.1 สภาพการทางการเมืองการปกครองของไทยสมัยปัจจุบัน กิจกรรม 3.2.1 สภาพการทางการเมืองการปกครองของไทยสมัยปัจจุบันเป็นอย่างไร แนวตอบกิจกรรม 3.2.1 สภาพการทางการเมืองการปกครองของไทยสมัยปัจจุบันในช่วงแรก คณะราษฎรได้อำนาจ มีการบริหารการปกครอง มีลักษณะเป็นรัฐบาลคณาธิปไตย เนื่องจากอำนาจในการบริหารปกครองอยู่กับคณะราษฎรจนถึงพุทธศักราช 2490 เมื่อผู้นำฝ่ายทหารได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองประเทศ ต่อมาอีกหลายครั้งจนถึงปัจจุบัน จึงเป็นลักษณะแบบอำนาจนิยม หรือเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ หรือประชาธิปไตยมีตำหนิ เรื่องที่ 3.2.2 สภาพการทางเศรษฐกิจและสังคม วัฒนธรรมของไทยสมัยปัจจุบัน กิจกรรม 3.2.2 จงกล่าวถึงสภาพการทางเศรษฐกิจและสังคมไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2475 จนถึงปัจจุบัน พอสังเขป แนวตอบกิจกรรม 3.2.2 สภาพการทางเศรษฐกิจไทย เป็นเศรษฐกิจแบบเสรีนิยม หรือทุนนิยมเสรี เศรษฐกิจแบบผสมที่ค่อนข้างไปในทางทุนนิยม ที่เอกชนมีบทบาทในการผลิตมากกว่ารัฐบาล ที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการลงทุนของเอกชนและต่างชาติมานานกว่า 50 ปี ส่งผลให้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกเป็นของนายทุนที่เป็นเอกชนไทยและชาวต่างชาติ ส่วนสภาพทางสังคมซึ่งประชาชนไทยส่วนใหญ่เป็นชาวนาและเป็นแรงงานในสถานประกอบการและบริการมีฐานะยากจนลง เพราะความแตกต่างทางด้านรายได้ระหว่างกลุ่มประชากรกับกลุ่มผู้มีฐานะดียังห่างกันมาก โดยรายได้เฉลี่ยของประชากรที่มีฐานะทางเศรษฐกิจต่ำสุดกับกลุ่มที่มีฐานะดีที่สุดยังคงห่างกันถึงเกือบ 16 เท่า และเมื่อจำแนกตามรายได้จะเห็นได้ว่ากลุ่มรายได้สูงที่สุดมีส่วนแบ่งมูลค่าทรัพย์สินสูงเกือบ 1 ใน 3 ของทรัพย์สินรวมทั้งประเทศในปีพุทธศักราช 2562 ส่งผลให้คนในสังคมไทยส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากมากขึ้นทั้งในเมืองและชนบท เรื่องที่ 3.2.3 สภาพการณ์ทางเทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยสมัยปัจจุบัน กิจกรรม 3.2.3 สภาพการณ์ทางเทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยในปัจจุบันอยู่ในสภาพอย่างไร แนวตอบกิจกรรม 3.2.3 สภาพการใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และทันสมัยของไทยยังไม่ก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควร โดยเฉพาะการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเคลื่อนที่ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไร้สาย และโครงสร้างพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมของไทย ซึ่งสถาบันจัดการนานาชาติ สวิตเซอร์แลนด์ ได้จัดลำดับศักยภาพด้านการใช้เทคโนโลยีของไทยอยู่อันดับที่ 22 ของโลก ส่วนสภาพทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ได้ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเป็นจำนวนมาก จึงส่งผลให้เกิดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และเกิดปัญหาความขัดแย้งในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้น ตอนที่ 3.3 สถานะของไทยสมัยปัจจุบันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก แนวคิด 1. สถานะของไทยในปัจจุบัน โดยภาพรวมแล้วที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์อยู่ในสถานะที่ดี สถานะของความเป็นรัฐ หรือประเทศไทยเป็นเอกราชโดยสมบูรณ์ ตั้งแต่พุทธศักราช 2481 เป็นต้นมา ส่วนสถานะทางการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ หรือเป็นประชาธิปไตยมีตำหนิ 2. สถานะของไทยสมัยปัจจุบัน ทางเศรษฐกิจและสังคม การขยายอาณาจักร การค้าขาย และการรับวิทยากรและเทคโนโลยีใหม่ๆ จากประเทศตะวันตก มีการเปลี่ยนแปลงอย่างหลากหลายในทุกๆด้าน ในปัจจุบันอยู่ในระดับที่สูงกว่าประเทศที่กำลังพัฒนาในระดับเดียวกัน แต่ยังมีสถานะต่ำกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วในหลายมิติ ส่วนสถานะทางสังคมของไทยอยู่ในระดับดี ในหลายประเด็นและอีกหลายประเด็นอยู่ในระดับที่จะต้องพัฒนาให้ดีขึ้น หรือสูงขึ้นโดยรีบด่วน เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก 3. สถานะของไทยทางเทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล คนไทยนิยมใช้เฟซบุ๊กเป็นสื่อสังคมอันดับหนึ่งของประเทศ และมากเป็นอันดับ 8 ของโลก ส่วนด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและมลพิษต่างๆ โดยภาพรวมแล้ว สถานะไทยยังอยู่ในระดับที่ดี เรื่องที่ 3.3.1 สถานะของไทยทางภูมิรัฐศาสตร์และการเมืองการปกครอง กิจกรรม 3.3.1 ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะบริหารราชการแผ่นดินให้เกิดความโปร่งใสในทุกขั้นตอนนั้น ได้ส่งผลต่อสถานะของประเทศในด้านความโปร่งใสอย่างไร แนวตอบกิจกรรม 3.3.1 สถานะด้านความโปร่งใสของไทยในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา มีสถานะต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งมีหลักฐานจากการประเมินผลขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติพบว่า ปีพุทธศักราช 2558 ไทยได้ 38 คะแนน อันดับที่ 76 จากจำนวน 168 ประเทศ และจากสถานะความโปร่งใสคิดจากคะแนนเต็ม 100 คะแนนจาก 180 ประเทศ ปีพุทธศักราช 2561 ได้ 36 คะแนน ลำดับที่ 99 จาก 180 ประเทศ ปีพุทธศักราช 2562 ได้ 36 คะแนน อันดับที่ 101 ปีพุทธศักราช 2563 ไทยได้คะแนน 36 จาก 100 คะแนนเท่าเดิม แต่อยู่ที่อันดับ 104 จาก 180 ประเทศ ปีพุทธศักราช 2564 ไทยได้ 35 คะแนน อยู่อันดับที่ 110 แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจะบริหารราชการแผ่นดินให้เกิดความโปร่งใสในทุกขั้นตอนนั้น ยังไม่บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ เรื่องที่ 3.3.2 สถานะของไทยทางเศรษฐกิจและสังคม กิจกรรม 3.3.2 สถานะของไทยทางเศรษฐกิจและสังคมในอันดับโลกด้านใดอยู่ในอันดับดีที่สุด แนวตอบกิจกรรม 3.3.2 ด้านเศรษฐกิจ ได้แก่ การส่งออกยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปีพุทธศักราช 2564 โดยไทยส่งออกยางพาราประมาณ 3.7 ล้านตันต่อปี มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 3.6% ด้านสังคม การแพทย์และสาธารณสุข ประเทศไทยมีความแข็งแกร่งด้านสาธารณสุขเป็นอันดับ 5 ของโลก จาก 195 ประเทศในปีพุทธศักราช 2564 ปีพุทธศักราช 2562 อยู่ในอันดับ 6 จากทั้งหมด 195 ประเทศ ด้วยคะแนน 68.2 คะแนนจาก 100 คะแนน และอันดับหนึ่งด้านการตรวจจับโรคและรายงานที่รวดเร็ว นับเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศเดียวที่ถูกจัดอยู่ใน 1 ถึง 10 ของโลก และอันดับหนึ่งในเอเชีย เรื่องที่ 3.3.3 สถานะของไทยทางเทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรม 3.3.3 จงระบุสถานะของไทยทางเทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เป็นลักษณะเด่นของประเทศ แนวตอบกิจกรรม 3.3.3 ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล คนไทยนิยมใช้เฟซบุ๊กเป็นสื่อสังคมอันดับหนึ่ง 90% ของประเทศไทย และมากเป็นอันดับ 8 ของโลก ส่วนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น ประเทศไทยมีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อการใช้พลังงาน และอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อจากหัวประชากรต่ำกว่าสหรัฐอเมริกาจีน และกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรป